วันนี้เป็นวันที่สี่ของทริปแล้วค่ะ ซึ่งเป็นวันอิสระของทัวร์ ใครจะไปเที่ยว Universal Studio กับทัวร์ก็ได้ หรือใครจะไปเที่ยวเองก็ได้ เราสองคนเลือกเที่ยวเองค่ะ
กำลังจะไปทานข้าวกันค่ะ
อาหารของโรงแรมมีให้เลือกหลากหลายค่ะ แต่โรงแรมเข้มงวดเรื่องมาตรการโควิด ทุกคนจะต้องสวมแมสและถุงมือทุกครั้งเวลาไปตักอาหารนะคะ
เช้าวันอิสระนะคะ เรากำลังจะออกไปเที่ยวกัน โปรแกรมแรกจะไปปราสาทโอซาก้าก่อนค่ะ กำลังจะเดินไปขึ้นรถไฟใต้ดินกันค่ะ
เราจะขึ้นรถไฟที่สถานีชินไซบาชิ station ค่ะ และเราจะใช้บัตรซุยกะในการจ่ายค่ารถไฟใต้ดิน เราก็เลยนำบัตรซุยกะที่ซื้อไว้นานแล้วมาเติมเงินที่ตู้นะคะ การเติมเงินจะต้องเติมขั้นต่ำ หนึ่งพัน เยนค่ะ ก่อนสอดแบงค์เข้าไป เราลืมเปลี่ยนเมนูเป็นภาษาอังกฤษค่ะ พอมันขึ้นมาแบบนี้ก็เลยต้องเดาค่ะว่าจะกดปุ่มไหนต่อ มีเงินในบัตรแล้ว ตอนนี้เราก็ไปรอขึ้นรถไฟกันได้เลยค่ะ
เรามาลงที่ป้ายโมริโนมิยะนะคะ ทางออกปราสาทโอซาก้าอยู่ที่ทางออก สาม บี นะคะ ขึ้นมาก็จะเจอร้านขายขนมขายอาหาร แล้วก็เหมือนมีตลาดนัดนะคะ เดี๋ยวเราเดินดูกัน บรรยากาศหน้าปราสาทโอซาก้านะคะ มีตลาดนัด ฝั่งนี้จะเป็นต้นไม้ดอกไม้ มีต้นไม้จิ๋วๆด้วย น่าซื้อกลับบ้านจัง ต้นเล็กมากเลย เทียบกับมือเรา เห็นไหม มือเราใหญ่มาก ดอกไม้ตรงนี้ก็น่ารักค่ะ โอ้ยสดชื่นจัง สวยมากๆเลยค่ะ มีรถไฟนำเที่ยวด้วย ตรงนี้มีลอสันด้วยนะคะ คนญี่ปุ่นก็มาปิกนิกทานข้าวกัน รถไฟกำลังจะออกแล้วค่ะ น่ารักจัง บ๊ายบาย บ๊ายบายหน่อย ไม่มีใครบ๊ายบายกับเราเลย <laughs> ตรงนี้เป็นโซนเด็กเล่นค่ะ มีจักรยานแม่บ้านเยอะเลย วันนี้เป็นวันอาทิตย์ค่ะ คนญี่ปุ่นมาปิกนิกกัน พาลูกมาเล่น มานั่งชิลๆกัน ดีจัง ร้านลอสันคิวยาวค่ะ เราก็เลยเดินกลับมาหน้าปราสาท มาซื้ออะไรทานเล่นตรงนี้ เพราะเราเตรียมแอปเปิลกับเครื่องดื่มมาแล้วค่ะ ทานเล่นๆไปก่อนก็แล้วกันเนาะ ได้อาหารกันแล้วก็เดินหาเลือกที่นั่งกันค่ะ อ๋อห้องน้ำอยู่ตรงนี้ก็มี ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด วิวตรงนี้ก็สวยมากเลย นั่งไหนดี ผ้าปูรองนั่งก็ไม่ได้เตรียมมา ได้ที่นั่งแล้วค่ะ เอาตรงนี้แหละ นั่งลงไปบนหญ้าเลย ไม่ได้เตรียมอะไรมา
มองจากจุดที่เรานั่งจะเห็นวิวแบบนี้ค่ะ ของที่เราเตรียมมาส่วนใหญ่จะเป็นของทานเล่นนะคะ เดี๋ยวค่อยไปหาอะไรทานจริงจังอีกทีหนึ่ง เรานั่งเล่นอยู่ตรงนี้พักใหญ่ๆเลยค่ะ นั่งมองบรรยากาศเพลินๆ มองผู้คน มองวิว มีความสุขมากๆเลยค่ะ ถึงเวลาที่เราจะขึ้นไปชมปราสาทโอซาก้ากันแล้วค่ะ
คุณยายเดินได้เราก็เดินได้ใช่ไหม ชันมากค่ะ
เดินไกลเหมือนกันนะคะ ใครจะมาคงต้องเตรียมร่างกายมาให้พร้อมระดับหนึ่งค่ะ
ต้องเดินขึ้นไปอีก ทางซ้ายหรือทางขวา เราเลือกทางซ้ายนะคะ เพราะเห็นเขาบอกว่าเป็น short course ค่ะ ทางนี้ค่ะ รอบๆทางเดินที่เราเลือกค่ะ จะเห็นกำแพงปราสาท แล้วก็ทางขึ้นปราสาทจะอยู่ตรงนี้ค่ะ
ถึงทางเข้าปราสาทโอซาก้าแล้วนะคะ เนื่องจากเราเคยขึ้นไปชมบนปราสาทโอซาก้าแล้ว วันนี้เราก็เลยแค่ถ่ายรูปรอบๆปราสาทค่ะ
เดินกลับแล้วค่ะ อยากไปดูดนตรีค่ะ ตามเสียงไปนะคะ
เจอต้นตอของเสียงแล้วค่ะ มีคอนเสิร์ตอยู่ตรงนี้นี่เอง
เล่นกันใหญ่เลยอ่ะ ข้างในอ่ะ คนละ ห้าพันห้าร้อย เยนนะคะ นี่เขาติดไว้ตรงนี้ แต่เราจะไปที่อื่นต่อนะคะ ก็คงแค่ฟังเพลงอยู่ข้างนอก
เราเดินกลับกันแล้วค่ะ วันนี้มีความสุขมากๆเลยกับบรรยากาศที่ได้เห็น มาโอซาก้าทีไรเราก็ชอบมาที่ปราสาทโอซาก้าค่ะ เพราะว่าชอบบรรยากาศที่นี่มากๆเลย เดินกลับทางเดิมไปขึ้นรถไฟใต้ดินกลับโรงแรมค่ะ เราจะต้องนั่งรถไฟกลับไปที่สถานี เอ็น สิบห้า shinsaibashi Station ค่ะ เราว่าจะกลับโรงแรมไปพักสักครู่ก่อนค่ะ หลังจากนั้นเย็นๆเราถึงจะออกมาช้อปปิ้งแล้วก็ไปเดินเล่นกันค่ะ ระหว่างที่เราเดินกลับโรงแรม เราก็มาเจอผู้หญิงคนนี้เล่นเปียโนค่ะ เล่นได้ไพเราะมากเลย เราก็เลยยืนฟังเขาอยู่พักใหญ่ๆเลยค่ะ เราเดินผ่านร้านกาแฟน่ารักน่ารักร้านนี้นะคะ ตอนเราเดินผ่านมีกลิ่นหอมส่งออกมาถึงหน้าร้านเลยค่ะ เราก็เลยแวะซื้อกาแฟแก้วหนึ่งก่อนกลับเข้าโรงแรมค่ะ
โอเค thank you.
เมื่อได้พักกันเต็มที่แล้วเราก็ออกมาเดินเที่ยวกันค่ะ เป้าหมายของเราก็คือป้ายกูลิโกะแล้วก็บริเวณใกล้ๆโรงแรมนะคะ เราเริ่มหิวนิดๆค่ะ ก็เลยแวะซื้อชีสทาร์ตเจ้าอร่อยรองท้อง ช่วงนี้เขามีธีมฮัลโลวีนด้วยนะคะ ยิ่งเราเดินใกล้ป้ายกูลิโกะเท่าไหร่ คนก็ยิ่งเยอะค่ะ แล้ววันนี้สังเกตว่าคนแต่งตัวธีมฮาโลวีนกันเยอะเลยค่ะ ตรงนี้จะมีคลองนะคะ แล้วก็มีเรือนำเที่ยวด้วย มีนักท่องเที่ยวอยู่บนเรือมากพอสมควรเลยค่ะ เราเดินชมบรรยากาศแถวนี้สักพัก หลังจากนั้นก็ไปแวะช้อปปิ้งที่ร้านดองกี้ค่ะ แล้วก็ไปแวะหยอดกาชาปองเป็นของฝากให้หลานสาวค่ะ หลังจากนั้นเราก็เดินกลับไปหาอะไรทานกันค่ะ ได้ยินเสียงข้ามถนนที่ญี่ปุ่น คิดถึงเสียงนี้กันบ้างไหมคะ ถึงแม้ว่าคืนนี้จะเป็นคืนก่อนวันฮาโลวีนหนึ่งคืน แต่บรรยากาศก็คึกคักมากๆเลยค่ะ คงเป็นเพราะว่าวันนี้เป็นวันอาทิตย์ด้วยค่ะ มื้อเย็นวันนี้เราเลือกทานยากินิคุที่ร้านนี้ ชื่อร้านดอนดอนค่ะ ร้านปิ้งย่างร้านนี้คงเป็นร้านที่ถูกใจคนท้องถิ่นค่ะ เพราะว่าทั้งร้านเห็นแต่คนญี่ปุ่นทั้งนั้นเลยค่ะ
อย่าให้ไหม้นะ <laughs> มื้อสุดท้ายมื้อประทับใจในโอซาก้า ร้านดอนดอน
หลังจากทานข้าวอิ่มแล้วเราก็ไปเดินชมบรรยากาศฮาโลวีนกันค่ะ ที่โอซาก้ารู้สึกว่าคืนนี้จะคึกคักมากๆเลยค่ะ วันนี้เป็นวันที่เรามีความสุขมากๆเลยค่ะ ไม่ต้องเร่งรีบ ได้เที่ยวแบบช้าๆ ใช้เวลาในแต่ละสถานที่ให้คุ้มค่า คืนนี้เป็นคืนสุดท้ายในญี่ปุ่นที่ประทับใจมากๆเลยค่ะ และแล้วก็ถึงเวลากลับบ้านแล้วค่ะ ยังไม่หายคิดถึงญี่ปุ่นเลยก็จะต้องกลับซะแล้ว
การ สร้างในทะเลซะเลยนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้มีใครมาร้องเรียนได้นะครับ ก็เลย คิดโครงการนี้ขึ้นมา ใช้เวลาก่อสร้างประมาณ สาม ปีกว่านะครับ เรือขน อุปกรณ์ต่างๆในการก่อสร้างเนี่ยประมาณ แปดสิบ กว่าลำนะครับนะฮะ แล้วก็วัด มันขึ้นชื่ออย่างหนึ่งก็คือเขาจะคุยกันว่าที่เนี่ยใช้ขยะในการถมทะเลนะครับ ขยะเอามาบดอัดอะไรต่างๆกรรมวิธีที่ได้มาตรฐานนะครับ แล้วก็เอามา ถมเป็นพื้นสนามบินต่างๆนะครับ รันเวย์ยาว สี่ กิโลเมตรนะครับ รันเวย์ยาว
วันนี้คิวสแกนสัมภาระและตรวจร่างกายยาวมากเลยค่ะ จะเห็นว่าเป็นแถวยาวแล้วก็พับไปพับมานะคะ กว่าจะถึงจุดตรวจ พอผ่านจุดตรวจเข้ามาได้เราก็มาใช้เหรียญที่เหลือมาหยอดกาชาปองให้หลานอีกค่ะ วันนี้การบินไทย boarding time เวลา สิบโมงครึ่ง แต่เครื่องจะออกเวลา สิบเอ็ดโมงครึ่งนะคะ การมาญี่ปุ่นครั้งนี้ เรามาด้วยความคิดถึง เพราะเราไม่ได้มาสามปีกว่าแล้วค่ะ ถึงแม้ว่าครั้งนี้เราจะมากับทัวร์ ก็ทำให้หายคิดถึงญี่ปุ่นไปได้บ้าง ญี่ปุ่นยังคงสวยงามน่ารัก และมีเสน่ห์ ทำให้เราอยากกลับมาเยือนอยู่เสมอค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ